นี่คือสูงสุดเลยใช่ไหมวันหนึ่ง400ลูกใช่ปะบ้านนางสาวเนี่ยนะ คนเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเป็นงานลอยกระทง
เนี่ยคนทอดนะ
โอ้
ข้าวทอดยำแหนมไหมครับ มาแล้วครับ
ดูดิ
บาทครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเผ็ดไหมจ๊ะ เอาเผ็ดไหมครับ
อะไรนะ
ฝากขอถ่ายน้องกันนะ สุดๆ ถั่ว ขายดีนะ ขายดีนะ
มาแล้วครับขอบคุณมากครับ
พ่อค้ามารยาทดีมาก
สั่งได้ครับ
ดูดิ
รู้จักนะครับสั่งได้หมดทุกอย่างนะครับ ได้เลย
ลูกค้ามารอแถวตึงเลย
ได้หมด ของหมดเรียบร้อยครับ ใช่มันจะเป็นใบฝอยถ้าอย่างนั้นนะโลละ35 บาทเองของผมโลละ90เนี่ย
อืม
มันจะเป็นใบฝอย
อืม
มันมาจากโรงงานอย่างนั้นน่ะมันแต่อันเนี้ยผมสั่งที่ร้านเขาหั่นมันจะมีเครื่องหั่นไง
อืม
ใช่นิ่มครับผมเพราะว่าผมต้มเอามาต้มอีกทีนึง
อืม
รับประกันเลยนิ่ม
หมูอื้อมัน
สั่งได้หมด แต่ไม่ให้ไปกิน
ขายดี
ได้เอาแหนมกับข้าวนะ
ข้าวนี่เราทอดเองไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ทอดเองผสมเอง
สูตรมาจากไหนเอ่ย
นี่ไง
อ๋อนี่เหรอแม่เหรอเนี่ย
แต่ไม่ยายเลย
เออสูตรแม่ยายใช่ไหมแต่ไอ้พวกนี้เราทำเองไหมคะหรือว่ารับมา
ไม่ครับอันนี้ซื้อมาครับจะเป็นแหนม
อ๋อก็คือแต่อันนี้สูตรนี้ของสูตรแม่ยายเลยใช่ไหม
ใช่
ขายมานานหรือยังครับพี่ปกติไม่ค่อยเห็นเลย
ผมขายที่อื่น5-6 ปีแล้วพี่แต่ว่าผมเพิ่งมาตลาดนี้ครบ
กี่ปี กี่ปีนะ
5-6 ปี
5-6 ปี
ผมขายอยู่ตลาดกินเดย์แฟนผมขายอยู่ที่กินเดย์
อ๋อ อ๋อโอ้ยมีหลายสาขาดิ
ตอนนี้
มีหลายสาขา
ใช่ครับ
อืม ขายดีนะแต่
แล้วก็มีอยู่ที่มีสุขอีกที่หนึ่งตลาดมีสุขตรงข้ามกับกินเบลอะ
มีสุข
ตรงข้ามกับ
กินเวลฝั่งตรงข้ามนะฝั่งตรงข้าม
ปีพระราม 2อะ
อ๋อโอ้ขายอย่างนี้อย่างเดียวเลย
ใช่ครับแล้วก็แม่ก็มาขายปอเปี๊ยะแต่ก่อนแม่ขายยำแหนม
อืม แม่เขาก็ขายปอเปี๊ยะ แม่ขายปอเปี๊ยะอืม โอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะ70-80ลูกเนี่ย ต่อตลาดตลาดพวกนั้นมันขายดีอยู่แล้วนี่
ตลาดกินเดย์มันจะเป็นแบบพวกวัยรุ่นเดินส่วนมากเป็นร้านเหล้าเยอะ
อืม อ๋อเขาไปกินแบบเหล้า
ก็มาหากับแก้มมาอะไรกัน
อืม สะดุดตาอุ้ยทอดวันหนึ่งก็หลายร้อยลูกสิคะเพราะหลายสาขาอย่างเงี้ย ขายดียำแหนมข้าวทอด เป็น200-300ลูกได้ไหม ทอดวันหนึ่ง200-300ลูกได้ไหม
ไม่ถึงครับ100 กว่าลูกแต่ถ้าเกิดว่าสองร้านนะ
อืม อืมร้อยกว่าลูก
แต่ถ้าเกิดว่ารวมกันสี่ร้านก็ แต่ก่อนขายสี่ร้านก็200 กว่าลูกได้
อืมน่ะลูกค้ามาแล้ว
ตอนส่งตอนลอยกระทงที่วัดนางสาวพี่ขาย400 ลูกวันนึง
โอ้โห สูตรนี้มาจากไหนอะพี่ตู้พี่
ตอน ตอนทำแรกๆเลยอ่ะ
ค่ะ
ทิ้งไป5 รอบเพราะว่ากว่าจะได้ข้าวดีนะ
ใช
ข้าวข้าวนิ่มไปก็ไม่ได้
่ ใช่
ข้าวแข็งไปก็ไม่ได้ กว่าจะได้เอาออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้โอ้โห5 วัน5 รอบ
ทำเองเหรอะคะคิดเองเหรอ
ทำเองเพราะว่าพี่สะใภ้อยู่ประจวบอ่ะ
ค่ะ
เขาทำขายแล้วพี่ไปกิน
อืม ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้จักแป้งทอดกรอบเลย
อืม อ๋อ
ต้องให้ก็ถ่ายรูปลงให้ดูอะไรเงี้ย
<laughs> ตรงนี้มันเด็ดตรงไหนอะพี่
ตรงนี้มันเด็ดตรงที่มันเป็นแป้งกรอบ
เราใส่แป้งกรอบด้วยเหรอสูตรของเรา
ใช่ถ้าเป็นแป้งกรอบที่เราทอดกับข้าวอ่ะกินแล้วจะอร่อย
อืม อ๋อเพราะเจ้าอื่นไม่เน้นไม่เน้นบางทีเขาทอดข้าวไว้แล้วน่ะ
ไอ้ ถ้าเป็นรถซาเล้งนะก็จะทำให้ข้าวแตก
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ข้าวแตกแล้วข้าวมันจะแข็ง
ใช่ค่ะ
ลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ค่อยชอบก็ชอบแบบนี้
อ๋อ อืม
อันนี้มันจะกรอบนอกนุ่มใน
อืม
ถ้าอันเนี้ยลูกค้าบอกโอ้ยแบบดั้งเดิมเลยอะไรเงี้ย
อืมเอาข้าวเหนียวข้าวสวยพี่
ข้าวเหนียวทำไม่ได้
ต้องเอาข้าวสวยใช่ไหมอืม
ใช่ ต้องใช้ข้าวสวยอย่างเดียวเลยอ่ะ แล้วหุงนะต้องหุงให้มันพอดีถ้าเกิดเราหุงนิ่งไปอ่ะปั้นแล้วมันจะแหยะ
ก็ไม่ได้ เอาข้าวอะไรอะคะ
ข้าวเสาให้
ข้าวเสาให้อ๋อมันจะแข็งหน่อยเนาะ
ข้าวเสาให้
อ๋อเพราะเราเคยทำแบบนั่นแต่ว่าโอ้เราบอกว่าซื้อกินดีกว่าเคยทำลองทำอยากดูไอ้นั่นแล้วก็ดูเขาอยากทำกินบ้านบ้างแต่ไม่ซื้อเขากินดีกว่า
ใช่ ซื้อกินดีกว่า
ยุ่งยาก
ใช่เพราะว่า ไหนจะหนัง ไหนจะนู่นจะนี่สารพัด
แค่ทำนี่ก็ยาก
ใช่หนังหมูตอนที่พี่ขายใหม่ๆพี่ก็ใช้หนังหมูฝอยนะ
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่เคยทำหนังหมูแบบนี้ไง
แต่อันนี้เราซื้อหนังมา
เราซื้อหนังแล้วเราให้เขาหั่นที่ร้านเลย
อ๋อก็ให้เขาหั่นฝอยให้เลย
แล้วเราก็มาล้างเกลืออีกนะ
อ๋อ นี่เลยนะ อืม
ล้างเกลือเพื่อไม่ให้มันเหม็นคาว
อืม ถั่วนี้คั่วเองไหมคะถั่วพวกพริกพวก พริกพวกถั่วนี่คั่วเองไหม
หัวใช่ไหม
อะไรคะ
พริกกับถั่วนี่คั่วเองไหมคะ
กระถั่ว กระถั่วเราก็รับมาแบบเขาไอ้นี่เลยค่ะ
อืม
ทอดก็เมื่อก่อนก็ทอดเองอย่างเนี้ย
อย่างนี้มันไม่ทัน
ทอดแล้ว
<laughs> ตอนนี้ไม่ทัน ขายดีเลยไม่ทันเลยเนาะ ดูดิอันนี้มันเป็นแป้งนั่นเลยลูกบะเล่งเลย
ร้าน
ครับ
อันนี้อะไรอะคะเป็นข้าว
กากกรอบทอดข้าวพี่จะเป็นกากกรอบเป็นแป้งทอดกรอบ
อ๋อ นี่เลยพี่ดำบอกแม่แล้วโอเคโอเค
มันจะกรอบๆมัน มันจะเป็นแป้งทอดกรอบอะมันจะกรอบๆมันๆหน่อย
นี่เลย อืมเป็นแป้งทอดกรอบใช่ไหม ถ้าเป็น
ถ้าเป็น ชุดหนึ่งชุดละ50 บาทใส่หนังหมูแหนม
ค่ะ
แล้วก็ข้าวทอดครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่เอาหนังหมูกับแหนม
ค่ะ ค่ะ
ได้ข้าวจะเป็นเอาข้าวทอดล้วนก็ชุดละ50 บาทเหมือนกันจะได้ข้าวสองลูก
อืมขายมานานแล้วเนาะ 5-6 ปีแล้วโอเคค่ะเบอร์ติดต่อค่ะ
ชุดละ 50 บาทขายมานานแล้วครับ 088ครับ
ค่ะ
956
ค่ะ
8523ครับ
โอเคค่ะนี่เลยนะคะรายละเอียด การสั่งยำแหนมทอด ข้าวทอดยำแหนมโอเคตอนนี้มีสามสาขาเนาะที่ตลาดดวงดารา
ใช่ครับ ตลาดโดนาราตลาด กินเดไนท์พระราม2ครับแล้วก็ตลาดมีสุขพระราม 2ครับ
ค่ะโอเคสูตรเด็ดแม่ยายนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม เอาอีกถุงเนี่ย